อำเภอเวียงแก่นนะทุกคนเป็นแหล่งผลิตส้มโอที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงเลยนะครับนะ ก็ช่วงนี้นี่ส้มโอนี่กำลังดอกเลยนะทุกคน นี่เลยครับทุกคนส้มโอกำลังดอกเลยนะช่วงนี้นี่ ดูดิ ผมว่านะครับนะส้มโอนี่ก็มันก็คล้ายๆกับส้มนะครับนะ ฝั่งนี้ก็ส้มก็เยอะเหมือนกันนะครับนะดูดิเนี่ย กำลังดอกเลย ส้มโอเก่าก็มีนะครับนะ ใบนี่แบบกำลังแก่จัดเลยนะครับนะ พร้อมที่จะดอกแล้วนะทุกคนดูดิ ส้มโอ ส่วนส้มก็เยอะนะครับฝั่งนี้ ติดพวกดอยผาตั้งนะครับนะดอยผาตั้งภูชีฟ้านะครับนะ ก็เป็นสวนส้มเท่านั้นนะครับทุกคนนี่ไงส้มโอก็มี โอ้ลูกใหญ่ก็มีนี่หว่า ดูดิ มีทั้งดอกมีทั้งลูก